ขอถวายความนับถือ หลวงพ่อหลวงพี่ และก็หลวงน้องทุกรูปนะครับ ในเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกองค์ทุกรูปทุกท่าน ที่ได้ ตั้งจิตตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา และสังฆบูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเรา ชาวไทยทั้งชาติและก็ทั้งโลก โดยเฉพาะวันนี้ตรงกับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อ นับย้อนหลังไปเมื่อแปดปีที่แล้ว วันนี้เป็นวันที่พระองค์ สิ้นพระชนม์หรือเสด็จสวรรคาลัยจากพวกเราชาวไทยทั้งชาติ และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทุกปี นะ พวกเราชาวไทยทั้งชาติก็ได้ น้อมระลึกนึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา และ เป็นกรณีพิเศษก็คือได้ จัดกิจกรรม โดยเฉพาะที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ก็ได้จัดกิจกรรมบวชเป็นถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทุกปี และก็ปีนี้พวกเราที่ได้มารวมกันอยู่ที่นี่ก็ถือว่า โชคดีที่สุด เมื่อนึกถึง คนไทยทั้งประเทศ หรือเมื่อนึกถึง ที่บอกว่าคนไทยทั้งประเทศก็คือเราได้เข้ามาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ถ้าโฟกัสไปที่ วัดไทยในประเทศไทยเนี่ยซึ่งมี รวมทั้งหมดทั้งวัดทั้งสำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรมทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น วัด และก็วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ถือว่าเป็นวัด ที่ ถวายความจงรักภักดี ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ในจำนวน สี่หมื่น วัด และก็วัดที่อยู่ต่างประเทศอีกด้วย ดังนั้นคณะสงฆ์และก็รัฐบาล จึง ได้กำหนดให้วันนี้ เป็น เป็นวันที่ พวกเราชาวไทยทุกคนทุกท่านจะต้อง นะถวายความเคารพถวายเกียรติ เป็นวันนวมินทร์มหาราช นะ ดังนั้นก็ภาพในเช้าวันนี้ที่ทุกท่านได้ ตื่นแต่เช้า นะ แล้วก็แต่งชุด ของ พระสมณะศากยบุตร วันนี้วันที่วันที่สามแล้วกำลังจะเข้าที่ นะเข้าที่เข้าทางสวยงามเลยทีเดียว กว่าจะไปถึงวัน สุดท้ายของโครงการก็คือวันที่ยี่สิบหก เริ่มวันที่สิบเอ็ดตุลาถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกตุลาเนี่ยประมาณสิบห้าวันเนี่ย คิดว่าเราท่านทั้งหลายคงจะได้รับ ซึมซับเอารสแห่งพระธรรม เพื่อที่จะได้น้อมนำมาพัฒนาชีวิต ก็ขอแสดงความชื่นชมและก็อนุโมทนา นะเวลาที่ผ่านไปชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่า ดังนั้น บางท่าน อาจจะเคย บรรพชาแล้วก็อุปสมบทมาแล้วหลายครั้ง แต่บางท่าน อาจจะเพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ขอให้ ตั้งอกตั้งใจแล้วก็ใช้เวลาที่มีอยู่สิบห้าวันนี้ ให้คุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็ รักษา สิ่งที่ดีที่สุดก็คือข้อวัดปฏิบัติ ซึ่งเรียกว่าพระปาติโมกข์ นะ ซึ่งหลักใหญ่ๆ พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงท่านก็คงจะ ทยอย ให้ข้อธรรมะในแต่ละวัน เป็นต้นว่าปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม อนิยตสอง นะ นิสกิยปาจิตตีสามสิบ เสขิยวัตรเจ็ดสิบห้าปาจิตตีเก้าสิบสอง ปาฏิเทสนียะสี่และอธิกรณ์สมถะเจ็ดรวมแล้วก็เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อซึ่งเรียกว่าพระปาติโมกข์ ที่มาใน ศีลที่มาในพระปาติโมกข์ และนอกนั้นถ้าหากเราจะศึกษาให้ละเอียดอีกยังมีจุลศีล มหาศีลแล้วก็มัชฌิมศีล จุลศีลมัชฌิมศีลแล้วก็มหาศีล เรียกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตเราเลยทีเดียว นะแต่ว่าเรามีเวลาเข้ามาแค่สิบห้าวัน แต่ก็ไม่เป็นไรท่านใดมีความศรัทธาเลื่อมใส เราก็สามารถที่จะอยู่ต่อได้หรือโอกาสหน้า ตัดสินใจให้มั่นคงนะตัดสินใจให้มั่นคงเอาตลอดชีวิตเลยนะ เพราะว่าบวชแล้วศึกศึกแล้วบวชเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรในสมัยพุทธกาลผู้ที่บวชบวชศึกศึกทั้งเจ็ดครั้งจึงได้เป็นพระอรหันต์ก็มี ดังนั้นสิบห้าวันนี้ คงจะ ทำให้ เราท่านทั้งหลายเนี่ย ห่มผ้าจีวรสวย นะ พอคราวหน้าปีหน้าก็มาบวชอีก โอ้คราวนี้ก็ ยาวเลยเนาะนะ มีศรัทธาแก่กล้าก็นิมนต์ไปอยู่อินเดียด้วยกัน นะ <laughs> ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาแดนพุทธภูมินะดังนั้นวันนี้ ก็ขอ อนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ ในนาม ที่ กับผมเองได้มีโอกาสได้มา ร่วมอนุโมทนาบุญในเช้าวันนี้นะขอ เจริญบทชยันโตเหมือนกับเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทะวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริงสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิ กตวานะละพันตเถ ปทักขิเน ครับขออนุโมทนาทุกท่านนะครับ